สวัสดีสนุบวบครับ
ยืนคนไกล
เฮ้ย
หลับตาก็หู
โอ้มันโอ้ชิวเกิน
อย่าเกา
เปิดเพลงฟังกันเฉยเลยพวกนี้ออกปล้นยามดึกมันจะดีหรอครับออกปล้นยามดึกอ้าวนี่ไงมูมิน ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ เฮ้ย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 แรงเกินมันแรงเกินไปครับมันแรงเกินไป โอ้ ถ้าปล้นยามดึกมันไม่มีตำรวจมาไล่จับหรอกครับตำรวจเขานอนกันหมดแล้วถ้าจะปล้นตอนนี้ก็ เหมือนได้ฟรี
อย่าเกาครับอย่าเกาครับ
โอ้อะไรกันเชื้อเหมือนกันสดแค่พวกนี้เฮ้ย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 ใครยิงกูใครยิงกู มึงไม่กลัวกูเลยหรือไงวะแต่ได้มึงยิงกูได้ไง ไอตัวไหนยิง นี่ล่วงไปนะอะไรครับอะไรครับไม่ได้นะ เปิดเพลงทำไมครับไม่ได้นะเปิดเพลง
โอ้เป็นไงครับอย่าเกาครับอย่าเกาไปแล้วอย่าเกา
อย่าเปิดเพลงให้ได้ยินอีกนะครับ
ต่อยแล้วครับโอ้
มันเล็งปืนใส่ผมครับตำรวจมันเล็งปืนใส่ผมครับ แน่แน่แน่จริงจริงรัชโยเดี๋ยววะแน่จริงอ่ะ
โอเค ต่อยต่อยครับต่อยอะไรครับต่อยอะไรครับ
แน่จริงจริงรัชโยเลยครับไม่เอาจริงนี่หว่าเฮ้ย มาแล้ว
โอ้เก่าจริงครับเก่าจริง
ใจใจมันไม่ได้มันใจมันไม่ได้ไง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอ้ยมันเอาว่ะเอ้ยมันยิงว่ะ
โอ้อยากเป็นไงครับ โอ้เป็นไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันสดได้
โอ้เป็นไงครับ
เลยโอ้ใจมันได้นะ
โอ้กล้าเปล่า โอ้ใจใจได้ไหมครับใจได้
ใจมันได้เลย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่ยิงผมแล้วโอ้อะไรกันยิงให้ตายดิครับ
โอ้ หนีครับอย่าหนีครับโอ้ย
โอ้
โอ้
ไม่ไหวเลยยิงไม่แม่นอย่ายิงนะครับมันอายคนนะ อ่าหมัดไหมครับหมัดไหมครับ
โอ้ไม่ใช่ safe zone นะครับไม่ใช่ safe zone นะครับ
คนละหมัด แอใส่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยิงให้ตายเลยครับยิงให้ตายครับ
โอ้ ยิงไม่ตายมันวิ่งครับมันวิ่ง เออ มันเยี่ยวใส่ผมเมื่อกี้ผมเยี่ยวใส่คืนนะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เอาแม่งออกเกมนี้ <laughs> โดนคนเยี่ยวใส่เสียศักดิ์ศรีออกเกมนี้
ใช่ใช่ออกเกมดีกว่า
<laughs> บอกจะเยี่ยวบอกจะเยี่ยวใส่มันมันออกเกมนี้เลยมันเกินไปโอ้ทำได้ไงครับเนี่ยทำได้ไงครับ
โอ้โดนนะครับโดน
เออ
อุ้ย
ไปขับรถดีๆครับขับรถดีๆครับ
โอ้ โอ้แก๊งใครครับเออขับเลยดีเออ
เอ้ยยิงมากเลยขับรถแบบนี้
อ่านหัวหน้าแก๊งมันนะไปดูแลลูกน้องไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยเออ ลูกน้องผมเองปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวผมบอกได้ผมสอนได้
โอ้เดี๋ยวก็ตีลูกพี่โชว์เลย
โอ้ยตีผมไม่ได้นะลูกน้องผมไม่ยอมนะครับลูกน้องผมมากันเป็นร้อยเลยนะตีผมเนี่ย
โอ้ไหนครับเป็นร้อย
เอากดแท็บดูดิครับนี่ ออนอยู่คนเดียวครับลูกน้องผมนะ
โอ้
ออนอยู่คนเดียวแต่มาเป็นร้อยนะเดือดหลอดไปนะ
หมัดบอครับหมัดบอ
โอ้ย
หมัดบอครับ หมัดบอ
โอ้หมัดใหญ่เกินนะเอ้ยโอ้ยเปิดแล้วครับ
โอ้ทุบเลย
โอ้ย
โอ้ย
อะไรกัน
หมัดหมัด
โอ้
โอ้
ไม่น่าสดนะ
ทำแบบบอครับ
โอ้ปากดีครับปากดีเป็นไง
โอ้ ปาดิ
ปากดีเจอย่างนี้ครับ
โอ้
เกินไป
ปากดี
เกินไปนะ
เดินมาอย่างเท่
มัน
ไม่นะ
โอ้นอนเลยครับ
เกินนะ
ปาก
โอ้
ปากดีเหรอ
มา มาอย่างเสียเลย
โอ้เกินไปนะแต่มาจริงนะ
โอ้
มาอย่างเสียตายมันมาเลย
เดินมานี่อย่างเท่ครับโอ้ดมอย่างหมาเลย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเอ้ยเกินไปครับเกินไปมันทำผมครับมันทำผม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เกือบตายเจอนัก้เลง
โอ ต้องจ้างมาเป็นการ์ดแล้วนี่วันนี้นี่ถือไม้กระบองอะไรไปสองหอนะสองหอประจำอู่นะครับไม้กระบองฟาดตายนะฮะ
นักเลงเพลย์บอล
เดินมาอย่างเท่โอ้
อย่าตีกันสองหอบางที
เดินมานี่เท่เลยครับสักหมัดไหมครับเปี้ยนอน
สอหอไม่ได้ไปคุมงานหมอลำนะสอหอเปิดเพลงฟังเองด้วยนะสอหอคนนี้นี่เฮ้ยสอหอโหดเกินโอ้เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยโหดเกิน
โอ้เป็นไงครับเป็นไง
เฮ้ยระวังเขาลุกมาต่อยเอานะเลือดแค่นั้นนะโอ้ย เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินโอ้
เออมันมาแล้วนะ
โอ้เงียบเหงาครับ
สมาชิกเอาอีกแล้ว ลูกเต๋ามาอีกแล้วนะลูกเต๋านะ
สมาชิกโอ้เดินมาอย่างเท่ครับสมาชิกเดินมาอย่างเท่ครับ
เอ้ย
เอาติดดาวได้ไงวะน่ะเอาติดคุกเงาเงานะคำคำนะติดคุกคำคำนะ
มานะรอบนี้มีบังซานะตีบังซามาเรียบร้อย
จะต่อยกับใครครับจะต่อยกับใครเลือกเลือกเลยครับจะต่อยกับใคร
โอ้
บ้องว่ะบ้อง
ใส่เลยครับใส่เลย
เอาเลยเอาเลย
ใส่เลยเอาเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้
เออ เอ้ยหนีได้ไงกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับยิงปืนได้เมื่อกี้เฮ้ย
เอ้ ยเอาครับเอ้ยใช้ปืนได้ครับโอ้
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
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 เอาปืนยิงแต่
โอ้
ได้ไง ได้ไงครับ
โอ้สมาชิก
เกินไปนะสมาชิกนะ
สมาชิกทำงี้ได้ไง จกปืนยิงนะไม่ไหวเลยโอ้ไม่ไหวสู้สองหอไม่ได้วะสองหอโหดเกินโอ้ไปอยู่ประชาชนนี่ก็ชิวเหมือนกันนะชิวเกิน
ชิวครับชิว
สูบกัญชาดีกว่า
ไม่อยากทำครับไม่อยากทำ
เอาเหรอเจ้าเหรอเรา
เออเจอเจอสอหอได้ครับเจอสอหอผมได้
เจอสองหอแล้วครับใส่เลยครับ โอ้ยยังไม่มีใครเอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยควักปืนควักปืนยิงแล้วว่ะ
โอ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรนะสูตรเดียวนะสูตรเดียวกันเลยนะเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยหมอไหมหมอยัง
โอ้โอ้ใช้ดาบฟันได้ไงครับ
เรียบร้อยเลยเจอเชิงมวยเข้าไปเออต้องเจอกับผมต่อแล้วแบบนี้เนี่ยไปไปกินน้ำมาครับไปกินน้ำให้เลือดเต็มครับ
โอ้โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับอยากเห็นครับโชว์หน่อยครับ
ต่อให้เอ้าเดี๋ยวเจอเจอจีเนียสเลยเอาเลยเอาเลยเอากับจีเนียสก่อนใส่เลย
ไปเพิ่มเรื่องก่อนครับไปเพิ่มเรื่องก่อนครับอยากเข้าครับ
โอ้เขาบอกต่อให้นะเขาบอกต่อให้นะเขาโสดมากต้องดูว่าเขาเขาโหดเหมือนกับคำพูดหรือเปล่าแพ้จะมาอ้างไม่ได้นะ
โอ้ต่อให้ครับ แพ้แพ้จะเยี่ยวใส่ให้ครับ
โอ้ต่อให้เป็นไงต่อให้กูว่าแล้ว
เอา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 
ต่อให้
โอ
โอ้
้
อะไรต่อให้พูดมาได้ไง
โอ้ว่าไงครับสมาชิกยังไม่เข็ดเลยครับสมาชิก
ยังไม่เห็น เอ้ยเอาเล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 ยโอ้ย
โอ้ท่าดีทีเหลวนะสมาชิก
ซ้อมมวยรอละซ้อมมวยรอรอบนี้มามา
เอาเอากันซอฮอหน่อยสมาชิกเอากันซอฮอหน่อย
มาเลย
โอ้ท่าดีครับท่าดีครับ
เอาเลยเอาเลย เอ้ยเอาแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหดเกิน
โอ้โห เป็นไง
เออของจริงว่ะโอ้ไม่มีใครเอาลงเนี่ยจังหวะนี้ระยะประชิดนี่ใส่ล้มหมดเลย
ตาตีสุดยอดว่ะ
เข้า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 ต่อเลยครับสมาชิก
สมาชิกใส่เลยเลือดยังเต็มอยู่เลยนะเลือดยังไม่ลดเลยนะเมื่อกี้นะ
ชนะให้เป็นบุญตาสักครั้งนะครับสมาชิกครับ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมแล้วสอหอโดนลุมแล้วเอาดิสมาชิกเอาดิสมาชิกเอาเอาเข้าหน่อยสมาชิก
มาเปิดเลย
ไม่รู้สมาชิกไม่ไม่ลุมสอหอเมื่อกี้โอ้ปล่อยนะปล่อยไม่ได้ไงกันปล่อยไปได้ไงเมื่อกี้จังหวะเดียวนะที่จะทำได้เมื่อกี้
เจอก็เปิดเลย เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเอาแล้วว่ะ
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยโอ้ตีหมดแล้วจังหวะนี้ตีหมดแล้ว
ชุลมุนแล้วครับชุลมุนแล้วครับจังหวะนี้ครับชุลมุนแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยโอ้ใส่หมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยสมาชิกเอาหน่อย
ต่อ
เอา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 เลยครับแอดนี่เข้าตาแล้วครับการ
โอ้โหเก็บสาม
เก
โชว์โชว์เด็กมันดูโชว์เด็กมันดู
เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยโอ้เก็บสี่เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยทีเดียวทีเดียว
เก็บอีกอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เกินไป มันโหดเกินไปแล้วเนี่ย
ขึ้นมาสวนหมัดเดียวล่วงนั้น
เออวิ่งไปต่อยนะวิ่งไปต่อยหมดเดียว ยืนโกโก้นะยืนโกโก้ไม่ได้นะ ระวังนะ เฮ้ย
โดนลุมแล้วครับโดนลุมแล้วจังหวะนี้ครับจังหวะนี้โอ้ย
โจควักปืนยิงนะ ควักปืนยิง มันไม่ถึงไงตีไม่ถึง โอ้ไม่ได้เลย
ตีไม่ถึง
ตีไม่ถึงก็ควักปืนยิงเลยไปวิ่งหนีเข้าไง ผมขอเก็บเงินนะครับโอ้ได้มาหกพันแล้วครับเงินแดงเฮ้ยโอ้หมอมาแล้วเนี่ย
ป้องทองคำ
โอ้เลยครับหมอกี้กี้
หมอขี้ขี้อะไร
โอ้เกินไป
กายขี้ขี้ไหมกายขี้โอ้ไปเรียกเขาขี้ขี้ได้ไงกัน
โอ้ กี้กี้ครับหมอกี้กี้
เขาเรียกว่าคนหล่อครับ
โอ้
ครับ
ทำไมใช้ skin นี้ครับ
หมอหล่อครับหมอหล่อที่ครับที่
สุดยอดเลยนะ skin นี้
เฮ้ยจะสายกันอีกแล้ววะเฮ้ยสายกันแล้วสายกันแล้ว
แล้วจัดสดนะ
เดี๋ยวมีคนล้มครับรอชุบเลย
โอ้ไหนโชว์หน่อยครับแอดโชว์หน่อย
นี่ไง ตายได้ไงครับเนี่ยเอาอันนี้ตายได้ไงเนี่ยตายไม่ทราบสาเหตุนะครับ
ขาอ่อนขาอ่อน
โอ้ไหนแอดโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
หิวข้าวน่าจะหิวข้าวตายนะดูทรงแล้ว
โชว์ของหน่อยครับโชว์ของหน่อยครับ
สภาพนี้ผมก็เคยเป็นนะหิวข้าวตาย
โชว์ไหนแอดแอดโชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
สอหอไปไหนแล้วสอหอไปไหนแล้วต้องเจอพี่หน่อยแล้วแบบนี้นะ
ไอ้โชว์หน่อยครับอยากเห็น
อ่าทุกคนรอดูนะรอดูนะ
โชว์ให้เด็กมันดูไปโชว์ให้เด็กมันดูไปโชว์ให้เด็กมันดูไป
ตีกับสองหอก่อนมาสองหอมา
โอ้สองจัดไปครับ
มานี่มานี่เอ้ย
เฮ้ย
ถ้าดีทีเหลวไม่ได้นะ ก็อย่าครับออกไปออกไปครับออกไป
อุ้ยโดนไปหนึ่งหมัดครับเป็นไง
ของ
แล้ว
อย่า
เจ้าพ่อ
หมอหมอออกมาครับหมอขี้ขี้ครับ
อย่าเอาไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้ไม่เอาไม่เอา
นะครับจังหวะนี้พ่อเจ้าพ่อมาเฟียครับ
โอ้โห โอ้ยหนีทำไมครับเนี่ยเอาเฮ้ยลุมโอ้ยลุมโอ้ยไม่ลุมอ่ะโอ้อะไรวะ โอ้ไม่มาเลยใส่เสื้อแดงๆเหมือนกันกูว่าแล้วทีมงานเดียวกันเนี่ยเรียบร้อยโดนลุมเลย
เก็บได้เก็บได้
ได้ไงครับเนี่ยได้ไงครับเนี่ยทำผมงี้ได้ไงครับโอ้เดี๋ยวว่าจะหนึ่งหนึ่งครับ มาลุมกันได้ไงไม่ไหวไม่ไหวอู้อะไรครับเนี่ยออร่าจับนะออร่าจับเกินไปแล้ว
โอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้ามากอุ้ยอะไรกันเอาอะไรมาติดตัวครับเนี่ย
แอดแอดแอด
จ้าซะเหลือ
อะไรพาซีวาว
ขอขอเข้าขอเข้าแก๊งหน่อยขอเข้าแก๊งหน่อย
เฮ้ยพี่อยู่นักล่าข้าหัว
เดี๋ยวผมออกแก๊งให้เดี๋ยวผมออกแก๊งก่อน
โอ้ยไม่ได้นะพี่ไม่รับเข้านะ
ต่อยต่อยต่อยชนะเข้าได้เลยครับต่อยเอสชนะเข้าได้
ต่อยกับพี่ชนะถ้าเองชนะพี่ได้พี่พาเข้า
ไอ้ ไอ้จัดไปครับ
เอาไหมเอาไหมมาดิพาซีวาวมาเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
พี่เต้นเต้นก่อนเต้นแป๊บนึง
ตรงกลางครับตรงกลางครับกลางถนนครับ
มากลางถนนเลยมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมนะเดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวขอต่อยกับพาซีวาวก่อนออกไป
ต้องเป่าหัวไหมเป่าหัว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยทำไมเลือดผมลดไปจัง
โอ้แล้วโอ้แล้ว
เอา ไม่ไหวได้ไงหมัดหนัก <laughs> มาต่อเลยต่อเลย เอ็น บี เอ มา
โอ้คนใช้ปืนโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ครับโอ้ครับโอ้
เนี่ยนี่เนี่ยนี่ต้องยิงนะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
สุดไหนนี่
ลุมเลยครับต้องลุมครับต้องลุมครับจังหวะนี้ครับเล่นเล่นไม่ซื่อครับลุมครับ
โอ้